สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ดาวเล่าเรื่อง USA นะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับว่านิสัยของคนไทยในอเมริกานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะเราไปเห็นบางคลิปของช่องอื่นนะคะ ที่เขาพูดเรื่องนี้กันเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันเหมือนกันนะคะ ไปเห็นในช่องของคุณเจเจเมกามานะคะ ก็แอบติดตามเขาอยู่เหมือนกัน แล้วก็อยากจะแชร์ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่าเราเคยเห็นเหมือนกันในกลุ่มของคนไทยในอเมริกา หรือว่ากลุ่มโยกย้ายส่ายสะโพกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าแบบพูดถึงนิสัยคนไทยในอเมริกาว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วแต่ละความคิดเห็นในคอมเมนต์เนี่ยก็คือแบบมีหลากหลายมากเลยเนาะในฐานะที่เราก็อยู่ประเทศอเมริกานะคะ แล้วก็เคยผ่านการทำงานตามร้านอาหารต่างๆมาก่อน เป็นทั้งเชฟนะคะ เป็นทั้งเด็กเสิร์ฟมาก่อน แล้วก็รู้จักกลุ่มคนไทยในอเมริกาหลายๆ กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็จริงๆเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับว่าดราม่าในร้านอาหารมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ในเรื่องของร้านอาหารเนาะ ทีนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงนิสัยของคนไทย หรือว่าสังคมไทยในอเมริกาว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นยังไง เผื่อว่าจะเป็นวิทยาทานสำหรับเพื่อนๆ คนไทยคนใหม่ ๆ ที่ว่ากำลังจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะว่าจะต้องรับมือกับอะไรบ้างเนาะมาเราจะมาพูดถึงข้อดีก่อนนะคะว่าข้อดีของคนไทยในอเมริกามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเวลาที่เราแบบต้องการความช่วยเหลืออย่างนี้นะ คนไทยที่นี่เนี่ยเขาก็จะแบบมีกลุ่มที่ช่วยเหลือกันดีนะคะก็จะมีกลุ่มคนไทยในอเมริกา หรือบ้านคนไทยหางานในอเมริกา ใครจะหางานจ้างคนงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปโพสต์ในกลุ่มนั้น ก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แบบว่าช่วยกันหางานหรืออะไรเงี้ยก็ช่วยให้คำแนะนำกับคนไทยไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีก็คนใกล้ตัวที่อยู่ทำงานด้วยกันหรือแบบทำงานใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบชวนไปปาร์ตี้นะคะเราก็จะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่แบบเขาชอบไปปาร์ตี้กันมาก แล้วเขาก็จะแบบ enjoy กับการไปเที่ยวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบมีกลุ่มเที่ยวกลุ่มปาร์ตี้อะไรของเขาไป ก็จะมีความแบบสนุกสนานครื้นเครงก็ทำให้หายเหงาไม่คิดถึงบ้านมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็คนชวนไปจกส้มตำจกส้มตำนี่คือ <laughs> สมัยที่เราทำงานในร้านอาหารนะจกส้มตำกันบ่อยมาก แทบทุกวันเลยนะคะ เขาก็จะมีเชฟที่แบบว่าเป็นแบบคนลาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะชอบตำส้มตำให้กินนะคะ ก็กินกันแบบอิ่มหนำสำราญมากทุกคน คือเรื่องกินสำหรับคนไทยในอเมริกานี่คือแบบเรื่องใหญ่มาก บางทีเรากินกันแบบกินอาหารไทยมากกว่าอยู่ตอนอยู่ที่ไทยอีกนะ ด้วยความที่เราคิดถึงบ้านคิดถึงประเทศไทยเนาะเราก็จะแบบว่าอยากจะกินอาหารไทย <laughs> เราก็แบบจัดกันเต็มที่นะคะทุกคน แล้วพอใกล้จะถึงวันหยุดใช่ไหมเราก็จะแบบว่าไปปาร์ตี้กันแบบปาร์ตี้กันจนแบบกินนู่นกินนี่กันทำอาหารจากร้านมากินกันที่บ้านพักอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นเชฟอะไรเงี้ยเขาจะมีบ้านพักคนงาน เราก็จะแบบไปรวมตัวกันจัดปาร์ตี้วันเกิดแล้วก็ปาร์ตี้แล้วก็ปาร์ตี้แทบทุกอาทิตย์เลยนะคะทุกคน มันก็ enjoy นะมันก็สนุกสนานกันไป มันก็ไม่ซีเรียสอะไรเนาะ หรือคือบางทีเราก็แบบ <laughs> บางทีเราก็แอบมีเล่นพงเล่นไพ่กันนะทุกคนมันเป็น เรื่องปกติเนาะสำหรับคนที่นี่นะคะ แต่ว่าดาวไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้เนาะเพราะว่าเล่นไม่เป็นเล่นเขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นเป็นก็แค่พวกป๊อกเด้งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกดัมมี่อะไรอย่างเงี้ยโง่ไปเลยคือไม่รู้เรื่องกับเขาเลยแบบทำไม่เป็นนะคะ มันก็จะมีแบบจอยเขาบ้างนิดหน่อยเป็นแบบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อะไรอีกอะ เขาก็จะช่วยเหลือกันดีมีน้ำใจนะคะ แล้วก็ฝากบ้านเรื่องฝากบ้านนี่คือเราเคยเห็น เหมือนเห็นคนอื่นเขาทำกันนะ แต่ว่าเราไม่เคยเนาะบางทีแบบ ถ้าแบบเพื่อนบ้านไม่ว่างเลยหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าช่วยกันดูแลบ้านเขาก็จะแบบ ฝากกุญแจกันไว้ได้ แล้วก็ไปคอยดูบ้านให้อะไรเงี้ยก็เคยเห็นอยู่นะ แต่ว่า เรายังไม่เคยทำเนาะอะไรเงี้ย take care พาไปเปิดบัญชีไปเปิด เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือบางทีเราก็นี่แหละก็เคยไปช่วยคนอื่นเขา บางทีเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเราก็พาเขาไปซื้อโทรศัพท์ ไปซื้อเลขโทรศัพท์ ไปเปิดเลขกันนะคะ แล้วก็บางทีก็พาไปเปิดบัญชี ซึ่งบางทีก็ไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับแบงก์ธนาคารนู่นนี่นั่นเราก็ ช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางที คนเราบางคนมันก็ไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ยเราก็คอยช่วยกันนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ ทุกคน ข้อเสียเนี่ยหลัก ๆ เลยคนไทยเนี่ยชอบอิจฉาริษยากันค่ะ จะเหมือนกับว่าจะเห็นคนนู้นคนนี้ดีกว่าตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย บางทีก็มโนไปว่าเขาจะ ได้ดีกว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็บางทีแบบ พูดใส่ร้ายป้ายสีกัน บางทีก็กระแนะกระแหนกัน ประชดประชันกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็เคยเจอมาหมดแล้วเนาะ คือด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่า คนไทยที่มาที่เนี่ยก็คือเหมือนกับต้องปากกัดตีนถีบ ต้องแบบว่าทำให้ชีวิตตัวเองน่ะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คือเหมือนกับว่าแข่งแย่งชิงดีกันอะไรอย่างเงี้ยในร้านอาหารอย่างเงี้ยก็เห็นประปราย แต่บางร้านก็อยู่กันแบบชิลๆสบายๆเนาะ คือร้านที่เราเคยอยู่เนี่ย มันก็จะแบบ ชิลนิดนึงก็จะไม่ได้มีดราม่ามากเท่าไหร่นะร้านที่ล่าสุดที่ว่าเพิ่งออกมานะคะ แต่ว่าร้านก่อนๆนั้นก็ <laughs> มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ขอไม่เอ่ยชื่อร้านเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ดีกับเจ้าของร้านเขานะคะ แต่ว่ามันสังคมอย่างนี้มันก็จะมีให้เห็นทั่วๆไปนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ อยู่ที่ว่าจิตเราเนี่ยจะแข็งหรือเปล่านะคะ เราจะสู้ กับความรู้สึกแบบนั้นได้หรือเปล่าและเราจะปรับตัวเองยังไง วิธีการปรับตัวเองก็คือต้อง ไม่ไปใส่ใจมาก ไม่สนใจมาก แล้วก็ ไม่ต้องไปนินทาใคร คืออยู่ให้เป็นนะคะ ใช้คำว่าอยู่ให้เป็น ถ้าคุณมาทำงานที่เนี่ยต้องจิตแข็ง แล้วก็ไม่ต้องไปซุบซิบนินทากับใคร ไม่ต้องไปรวมหัวกลุ่มนินทากับใคร ก็คือใครพูดอะไรมาคุณก็แบบเป็นกลางเข้าไว้ แล้วก็ ปล่อยให้เขาพูดไป เดี๋ยวเขาก็จะถ้าเขาเบื่อเขาก็หยุดพูดเองอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละก็เป็นข้อดีข้อเสียของคนที่อเมริกาเนาะก็คือ อย่างนี้แหละ <laughs> เอาเป็นว่าใครเจอเหตุการณ์แบบไหนมาบ้างก็ลองแนะนำมานะคะ ลองมาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะคะ ว่าแบบเคสที่ตัวเองเจอเนี่ย เป็นยังไงบ้างร้ายแรงขนาดไหนนะคะ เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ